สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่คือวัดมหาวนาราม ซึ่งอยู่ในตัวเมืองอุบลค่ะ สมาชิกมีดังนี้ค่ะ
ผมนายภานุวัฒน์ หัสดีครับ
ดิฉันนางสาวณัฐนิชาบุตรดาค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำทิพย์ติดตระกูลค่ะ ดิฉันนางสาวศศิประภานามเกตค่ะ
ดิฉันนางสาวณชนาทองตื้อ และดิฉันนางสาวจุฑาทิพย์คงมาค่ะ วันนี้เราจะพามาชมสถานที่ท่องเที่ยวกันค่ะ เชิญเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
วัดมหาวนาราม หรือวัดป่าใหญ่ ตั้งอยู่บนถนนสรรพสิทธิ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง ชาวบ้านนิยมเรียกกันทั่วไปว่าวัดป่าใหญ่ เป็นวัดเก่าแก่และถือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์ฝ่ายสัมปนากรรมฐาน ตั้งขึ้นในเวลาใกล้เคียงกับการสร้างเมืองอุบลราชธานี ในพุทธศักราช 2322 ต่อมาในสมัยเจ้าเมืองคนที่สองคือพระพรหมวรวงศ์ราชสุริยวงศ์หรือท้าวทิศพรหม ได้ยกฐานะเป็นวัดและถือเป็นวัดประจำเมืองแห่งที่สอง ให้ชื่อว่าวัดป่าหลวงมณีโชติ แต่ชาวบ้านเรียกว่าวัดหนองตะพัง หรือหนองสะพัง ตามชื่อหนองน้ำที่อยู่ใกล้เคียงดังปรากฏหลักฐานศิลาจารึกที่ตั้งอยู่ด้านหลังพระเจ้าอินทร์แปลง ระบุปีที่สร้างวัดนี้ตรงกับพุทธศักราช 2350 โดยมีพระราชครูศรีสัทธธรรมวงศา เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกและเป็นผู้สร้างพระพุทธรูปพระอินทร์แปลง หรือพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงได้เปลี่ยนชื่อใหม่ให้เป็นวัดมหาวนาราม ปูชนียวัตถุที่สำคัญของวัดนี้คือ พระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ก่ออิฐถือปูนพร้อมกับลงรักปิดทอง ลักษณะศิลปะแบบลาว ขนาดหน้าตักประมาณ 3 เมตร สูงจากเรือนแท่งถึงเปลวพระโมลี 5 เมตร ในวันเพ็ญเดือนห้า หรือประมาณเดือนเมษายนของทุกปี จะมีการทำบุญตักบาตร เทศน์มหาชาติชาดก และสรงน้ำปิดทองพระเจ้าใหญ่อินแปลง ซึ่งถือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีมาจนถึงทุกวันนี้